สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ใครที่เขาจะติดต่อมาหาคุณคะใน 72 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน random เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ ดวงความรักที่จะเกิดขึ้นของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ ราศีกันย์เนาะ มันต้องบอกก่อนนะว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานนะคะในคลิปนี้ ไม่ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ รับฟังเป็น ความบันเทิงได้ แต่ถ้าตรงเนี่ยก็รับฟังเอาคำแนะนำไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกๆอะค่ะ จากคลิปนี้นะ โอเค มาดูกัน พลังงานของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ไพ่มีขึ้น 4 ถ้วยนะคะ 2 ถ้วย Queen of Wands Seven of Coins แล้วก็มี Six of Cups นะคะ ขึ้นมาเนาะ อ๋อ มี 6 ถ้วยขึ้นมาด้วยนะจ๊ะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้มันว่า มีในเรื่องราวของการแบบ การ ที่จะมีโอกาส <laughs> ต้องบอกแบบนี้ เป็นช่วงเวลาของโอกาสทางความรักนะคะ ที่กำลังจะ เข้ามาหา ชาวธาตุดินแล้วอะ เรารู้สึกว่าคุณกำลังได้เจอกับโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ไพ่มีขึ้นพลังงาน 2 ถ้วยด้วยนะ มันคิดว่าน่าจะมีโอกาสทางความรักที่กำลังจะแบบ เข้ามาหาคุณจริงๆอะ เป็นอะไรที่คุณจะเริ่ม จับต้องได้นะคะ หรือรู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ ถูกใจโดนใจเราไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศภาพรวมเหรอ มนว่าเป็นไปด้วย step ของการเรียนรู้การ learning ทิศทางของการแบบ ปรับเปลี่ยนอะไรไปเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ โอกาสทางความรักที่มันแบบ เป็น step ของการได้ไปต่อ เป็น step ของการได้มีความรู้สึกดีๆอะความแบบ ความห่วงใย take care ดูแลอย่างเงี้ยนะคะ คุณน่าจะได้เจอคนที่เขามาสร้างบรรยากาศของความน่ารักในความสัมพันธ์ได้เนาะ แล้วก็รวมถึงทิศทางพลังงานตรงนี้นะคะ มันว่ามันจะไปใน way step ที่คุณเองจะคัดเลือก choice มีการคัดเลือก choice นะ คุณโฟกัสแบบใน choice ที่ใช่อะ ฉะนั้นคนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ยังไม่ได้ตอบโจทย์ เหมือนว่าคุณยังไม่ได้เลือกสรรเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ มันเหมือนมีการที่แบบบางสถานการณ์เราเหมือน เพิกเฉยกับบาง choice บางตัวเลือกด้วย แล้วมันมีทิศทางพลังงานของ passion ที่เกิดขึ้นว่า คุณกำลังแบบมุ่งมั่นตั้งใจอะกับแนวทางหรือว่าความสำเร็จของตัวคุณด้วยนะคะ บางคนมันว่าคุณหันไปเริ่มใส่ใจกับธุรกิจนะคะ แล้วก็การงานต่างๆในชีวิตเนาะ คือเหมือนอยากจะสร้างรากฐาน สร้างความมั่นคงให้กับตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ แล้วก็ใส่ใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มนว่าคุณก็จะทุ่มเทนะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใช่ คุณก็จะพยายามมีความรับผิดชอบกับความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะได้นำพาให้ความสัมพันธ์นี้มันไปถึงเป้าหมายหรือ plan ในแบบที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ จริงๆมองว่าเป็นทิศทางพลังงานที่โอเคนะ จะได้ใช้เวลา learning นะคะ ศึกษาดูใจกับใครบางคนนะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาแล้วอะ ต่อจากนี้จะไม่รีบร้อนในการแบบคัดเลือกเลือกสรรใครที่จะเข้ามานะคะในชีวิตเนาะ จะค่อนข้างแบบใช้เวลาในการเลือกในการพิจารณาโอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นนะคะ ถามว่าพลังงานในตรงนี้ในตอนนี้เป็นยังไง เหมือนว่าก็จะเป็นทิศทางที่เราเองก็ให้การแบบเปิดโอกาสนะ แต่ถามว่าคุณแบบโอ้โฮ เอาเรื่องความรักมาแบบเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยไหม แบบเป็นที่หนึ่งเลย แล้วแบบว่าโฟกัสเน้นเรื่องความรักหลักๆอะเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ขนาดนั้น คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมาเป็นอันดับแรก แต่ว่าคุณไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เรียกว่าเปิดใจเปิดโอกาสแหละ แต่ว่าไม่ได้เอาเรื่องความรักมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตอะค่ะ บางครั้งอะตัวคุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องรักเท่าไหร่ด้วย เป็นลักษณะของพลังงานของคนที่แบบพยายามมุ่งมั่นตั้งใจกับความสำเร็จต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอคนที่ถูกใจ มีแนวโน้มว่าชาวธาตุดินก็เปิดใจเปิดโอกาสแน่นอนค่ะ แต่ต้องเป็นคนที่แบบถูกใจคุณนะ ถามว่ามีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนที่ถูกใจไหมมีนะ ไพ่ขึ้น2ถ้วยขึ้นมานะคะ คนที่เขาคลิกกันเหมือนกันกับคุณน่ะ มีอะไรที่แบบคล้ายกับคุณหลายๆอย่างนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงอีก พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ขอดูพลังงานนะคะของเขาคนนั้นนะ คนที่เขาจะมีการติดต่อนะคะ สื่อสารมาถึงคุณนะ ชาวธาตุดินใน 72 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็จะมีทิศทางหรือว่าแนวทางนะคะ ในการที่จะเข้ามาหรือว่าติดต่อคุณมาด้วยหัวข้อนะคะ หรือว่า topic ของอะไรเนาะ ในการที่จะพยายามสื่อสารมาถึงตัวคุณนะ อ่ะ ไปดูกัน เป็นใครคะ ไพ่ขึ้น 1 ไม้เท้านะ มีพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ Seven of Wands Queen of Swords นะคะ มีไพ่พลังงาน The Strength นะ จริงๆมองว่าแนวโน้มเป็นไปทางคนใหม่ๆมากกว่า คนที่จะติดต่อสื่อสารมาเนี่ยนะ ดูว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบมีความพยายามกับเป้าหมายปลายทางในชีวิตนะคะ พยายามมุ่งมั่นตั้งใจ ความคิด ความรู้สึก ความสามารถเนาะ แนวทางประเด็นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ความแบบมั่นคงจริงใจนะคะ ทิศทางของความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะ Queen of Swords ก็ขึ้นมา มันว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น คือคนคนนี้เขาเป็นคนทำอะไรค่อนข้างชัดอะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบบชัดเจนในแนวทางของตัวเองนะคะ ว่าต้องการมีเป้าหมายยังไง อยากมีความรัก คนรักแบบไหนเนาะในชีวิตของเขานะคะ คือค่อนข้างชัดกับเป้าหมาย แล้วก็เป็นคนที่เป็นสาย support นะ เหมือนว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะ มีความพยายามอะ คุณน่าจะได้เห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นของคนคนนี้ในการที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็มามีส่วนร่วมมีแนวทางดีๆในการ support ซึ่งกันและกันเนาะ ในสถานการณ์ต่างๆนะคะของคุณ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่ามันมีการแบบ ลุยอะ มีความรู้สึกว่า เราจะดึงศักยภาพดึงสิ่งต่างๆออกมาแล้วก็ พยายามจะไปในจุดที่มัน plan หรือตั้งใจเอาไว้นะคะมนว่าคนคนนี้อาจจะเป็นสายเปย์ด้วยนะแล้วก็ มีโอกาสที่จะเป็นพลังงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกได้ถึง passion ตรงนั้นนะว่าเราแบบ เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ค่อนข้างดีนะคะ ไปดูซิว่าเขาจะเข้ามายังไงคนคนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะด้วย topic หรือว่าประเด็นอะไรบ้างเนาะการสื่อสารมาถึงคุณนะคะ 8ไม้เท้ามีพลังงาน King of Wands The Moon The Hanged Woman นะคะแล้วก็มีพลังงานอัศวินถือดาบขึ้นมา การติดต่อสื่อสารมาถึงคุณเนี่ยนะชาวธาตุดินมันว่าเขาจะ ส่งข้อความนะคะหรือว่าเมสเซจอะไรบางอย่างเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า รอคอยเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตระหนักได้นะคะประมาณนี้มันดูมีการนิ่งมีการ คิดนะคะในการแบบตัดสินใจเนาะ แล้วก็มี passion มีพลังงานโอกาส ทิศทางของการแบบไปต่อความชัดเจนที่จะ เกิดขึ้นนะคะเป็นต้นนะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะมนว่าแอบมีความ คิดเยอะ มาด้วยแบบ ทำตามรูปแบบของสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเขาเองอะ คือถามว่ามันจะดูหวือหวาอะไรไหมมนว่าไม่นะเขาจะดูแบบนิ่งๆด้วยซ้ำนะคะลักษณะมันจะเป็นการแบบ พูดคุยกับคุณน่ะเหมือนว่าเขาจะคุยในประเด็นที่เขากังวลอยู่ ประเด็นที่เขากังวลประเด็นที่เขาอยากสื่อสารอยากรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณแล้วก็พูดใน step ที่แบบถ้าจะมา1 2 3 4สถานการณ์ต้องเป็นยังไงเขาต้องมาใน way ไหนต้องลุยกับสถานการณ์อะไรบ้างหรือว่าต้อง planning ยังไงนะคะอาจจะเป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นอะไรประมาณนี้ได้เนาะแต่ว่าเพิ่มเติมตรงอื่นก็ไม่ได้เห็นว่ามีประเด็นอะไรมากมายคือรู้สึกว่า เขามาด้วยแบบลุคคูลๆนิ่งๆด้วยอะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงประมาณนี้ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ ยังไงก็ confirm แหละคิดว่าเดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของการสื่อสารมาหาชาวธาตุดินนะ แล้วก็มันมีความแบบ เป็นตัวตนน่ะ คุยกันเกี่ยวกับหน้าที่การงานความรับผิดชอบในชีวิต step ของการแบบต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงก็ได้นะแต่ดูว่าในเวลาเนี้ยมนว่าจะเป็นการคุยกันแบบใช้เวลาหรือว่าการพัฒนาหรือหลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะล่าช้ากว่าที่คุณคิดนะคะ ค่อยๆเหมือนเขาค่อยเป็นค่อยไปใช้ความคิดในทุกๆ step เลยในก้าวเดินนะ ขอดูหน่อยสิว่าความรู้สึกอะคนคนนี้เขารู้สึกยังไงต่อชาวธาตุดินเหรอคะ เขารู้สึกยังไงต่อชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ ราศีกันย์คะ สามเหรียญนะคะ มีพลังงาน 5 ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ The Magician แล้วก็มี Justice ขึ้นมา ถามว่าพลังงานความรู้สึกเขารู้สึกยังไงนะ เหมือนว่าเขารู้สึกว่าคุณแบบมั่นใจอะ บางคนน่ะมันมีในรูปแบบของอีโก้ไหม คือคุณดูมีความแบบ ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรบางอย่าง หรือว่ามีทิศทางที่มันแบบ รู้สึกว่าอยากไปต่อ อยากเป็นไปใน step ที่มัน มั่นคงมั่นใจมากขึ้นเนาะ คือเขาก็มาใน ความรู้สึกที่ว่า ถ้าไปต่อกับคุณมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ fair game ได้นะ การให้การรับหรือว่าคุยกันด้วยเหตุและผลได้อะ แต่ว่าก็มองว่า คุณก็อีโก้เยอะพอสมควรนะคะ น่าจะมีการปรับตัว การคุย การหันหน้าเข้ามาปรึกษาหารือกันมากยิ่งขึ้น มี step แล้วก็ทิศทางแนวทางของการแบบ การได้ดึงดูดโอกาสที่ใช่ เขามองว่าคุณเป็น โอกาสเป็นพลังงานตรงนั้นด้วยนะคะ การ manifest คนที่ใช่ สิ่งที่ใช่ที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย คุณมีพลังงานที่ตรงตาม list ตรงตามแบบ คนที่ใช่ของเขาด้วย แล้วก็ มันมีพลังงานของโอกาสการแบบ เริ่มต้นหรือว่าทิศทางที่เป็น step ที่แบบ น่าจะไปต่อได้หรือเป็นอะไรที่ ดูจริงใจนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่รู้สึกว่ามันจะแบบคงอยู่แบบนี้ มันจะไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะคะ ประมาณนี้เลย เราไปดูกันต่อนะคะ เพื่อนๆว่า ถ้าในส่วนของ การ take action เนาะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นใน way ไหนยังไงอีกนะ มีการฟื้นฟู มีการ healing นะคะ ความรู้สึกซึ่งกันและกัน มีการเปิดใจเดินหันหลังให้กับบางสถานการณ์ที่เป็นบางประเด็นเนาะ searching ค้นหาความต้องการ คิดว่าถ้าคุณกับเขามีอะไรที่ต้องเยียวยาความรู้สึกอะ มนว่าก็จะ how to มาในสเต็ปนั้น แล้วก็คุยกันด้วยเหตุและผล พยายามแบบมองในมุมมองของความเป็นจริง ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงาน The Empress ด้วยการเติมเต็มแบบความสุขสมบูรณ์ในชีวิตเนาะ การเงิน การงาน ชีวิตความรัก ครอบครัว อะไรหลายอย่าง เปิดใจเรียนรู้ให้โอกาสนะคะ ซึ่งกันและกันประมาณนี้ ก็บางปัญหามนรู้สึกว่าถ้าเราอย่างที่บอกมีอีโก้ มีความขัดแย้งอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะถ้าแก้ไม่ได้มนว่าเป็นการเดินหันหลังให้กับบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ขอดูหน่อยสิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุดินบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ สามถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า The High Priestess นะคะ แล้วก็มี The Moon ขึ้นมา ดูแบบมีความกังวลใจกับเรื่องบางเรื่องเหมือนกันอะทีไพ่ออกมาบอกว่าก็ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกได้นะจ๊ะ ค่อยๆพูดคุยแบบปรึกษาหารือกันไปว่าแบบสมมุติประเด็นนี้เรามีแนวทางในการคิดในการตัดสินใจที่จะให้แบบเข้ากันได้มากยิ่งขึ้นน่ะยังไงบ้าง มีการแนวโน้มที่จะพัฒนา มีแนวโน้มที่จะต่อยอด หรือว่ามีแนวทางยังไงนะคะ ประมาณนี้ รู้สึกว่าเรื่องของการวางเป้าหมาย ทิศทางต่างๆเนี่ยนะ ช่วงเวลานี้ไพ่ก็ออกมาบอกว่า ถ้าเรารู้สึกแบบกดดัน หรือเราไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ยังลังเลใจอยู่เงี้ยค่ะ ก็อยู่ในสถานะของการเป็นกัลยาณมิตร การเป็นเพื่อนที่ดีกันไป Keep connection กันต่อเนื่องไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะตัดสินใจในประเด็นตรงนี้นะคะ ก็ให้ passion ความรู้สึกนำพาเราแบบให้ขยับให้ก้าวไปข้างหน้าได้นะ ขอดูในส่วนของลัคนาราศีหน่อยนะคะ จะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ ชาวกุมภ์ ธนูนะคะ สิงห์ กันย์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลยเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ